นะตอนนี้เพราะยังไม่ได้ชัดเจนก็เดี๋ยวคงต้องดูตอน เก้าโมงครึ่งนะครับที่ท่านนายกเป็นประธานเนี่ยว่าท่านจะมอบหมายให้ใครไม่แน่ใจเหมือนกันว่าท่านจะทำคล้ายๆสบคโควิดหรือเปล่านะครับถ้ามี โฆษกทางด้านสบคเศรษฐกิจอันนั้นก็คงต้องให้ทางด้านโฆษกเป็นผู้แถลงข่าวนะครับแต่ว่าประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยประเดี๋ยวผมเองก็จะทำความเข้าใจเพิ่มเติมเพื่อที่จะมาสื่อสารต่อให้กับพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้ ข้อมูลข่าวสารเนี่ยทำให้ประชาชนสามารถรับรู้ได้ง่ายขึ้นนะครับอาจจะไม่ได้พูดถึงรายละเอียดมากนักแต่อะไรที่เกี่ยวข้องกับ ประชาชนโดยตรงจะเอามาเพื่อที่จะให้ทำความเข้าใจให้ง่ายมากๆนะครับ
ส่วนตัวมีความคิดเห็นอย่างไรมีเป็นความท้าทายไหมคะเพราะว่านายกรัฐมนตรีเน้นในเรื่องของการสร้างการรับรู้ที่เข้าถึงประชาชนให้มากที่สุดโดยเฉพาะในเรื่องของการเรื่องของเศรษฐกิจอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ ทั้งหมดนี้ก็คงต้องทำความเข้าใจกันในเรื่องของมาตรการต่างๆที่จะมีออกมานะครับว่ามีผลประโยชน์โดยตรงกับพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้างแล้วก็ในเรื่องของผลกระทบที่จะมีที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเงินในเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะทำให้เงินทุนหมุนเวียนสร้างความเข้าใจสร้างความเชื่อมั่นทั้งหมดนี้เป็นระบบเรื่องของเศรษฐกิจที่ทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าให้เกิดความเชื่อมั่นทำอย่างไรมาตรการออกมาเนี่ยทำให้ทุกคนเข้าใจว่าจะทำให้สามารถดำเนินการได้ตามนโยบายของรัฐบาลและก็ท่านนายกครับ
ลองทีมงานเมื่อวานเข้าไปที่ประชุมครม.วันแรกรู้สึกอย่างไรบ้าง
ก็จริงๆไม่ได้เข้าตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่า ได้เข้าประชุมหลังจากที่มีมติที่ครม.แต่งตั้งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นแค่ช่วงท้ายเท่านั้นเองก็จะเห็นว่าเมื่อวานนี้เนี่ยท่านรองโฆษกทั้งสองท่านก็จะแถลงซะเป็นส่วนใหญ่นะครับส่วนเมื่อวานก็จะพูดถึงเรื่องของแนวทางการทำงานในเบื้องต้นเท่านั้นเองในส่วนของที่ผมจะมารับหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกตรงนี้มากกว่าครับ
แบ่งงานกันยังไงอะคะสามคนนะคะ
วันนี้เดี๋ยวจะคุยกันครับนะครับก็จะพยายาม ทำให้เป็นเหมือนทีมเดียวกันโดยที่ว่าเหมือนกับตอนนี้เรามีอยู่สามคนนะครับ จะไม่ได้คิดว่าภารกิจไหนเป็นของพรรคไหนเรามองว่าเป็นในเรื่องของรัฐบาลก็จะพยายามที่จะขับเคลื่อนในลักษณะแนวนั้นนะครับโดยที่ว่าทำให้เป็นยูนิตเดียวกัน
กับสถานการณ์การเมืองที่เกิดขึ้นในขณะนี้อะค่ะท่านโฆษกมองยังไงบ้างคะกับการที่จะต้องสื่อสารให้กับประชาชนเข้าใจมากที่สุดอะค่ะ
ครับสิ่งแรกที่ต้องทำเนี่ยผมคิดว่านอกเหนือจากที่สื่อสารแล้วเนี่ยต้องรับฟังมากๆนะครับผมคิดว่าการสื่อสารแบบสองทางเนี่ยมีความจำเป็นการที่มาเป็นโฆษกรัฐบาลเนี่ยไม่ใช่เพื่อที่จะมาแถลงข่าวอย่างเดียวในสิ่งที่อยากให้เขาได้ยินได้ฟังผมคิดว่ามีส่วนสำคัญในการที่จะเข้าไปรับฟังโดยเฉพาะเยาวชนน้องๆเนี่ยนะครับว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรสิ่งต่างๆที่เราเคยมีในอดีตไม่ว่าจะเป็นช่องทางการสื่อสารอะไรต่างๆเนี่ยเขาสามารถเข้าถึงได้มากกว่าที่เคยในอดีตที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้วิธีการที่จะ ทำความเข้าใจกับเขาว่าเขาคิดอะไรยังไงอยู่นะครับแล้วก็มานำเสนอให้กับทางด้านรัฐบาลว่ามาตรการหรือว่านโยบายที่เราจะควรที่จะออกมาในอนาคตเนี่ยควรจะต้องสอดคล้องกับสิ่งที่เขาคิดว่าคิดเห็นนะครับแต่ว่าทั้งหมดจะต้องมาประมวลวิเคราะห์นะครับไม่ใช่ว่าคนนึงอยากได้แบบนึงอีกคนนึงอยากได้อีกอย่างนึงก็จะเป็นการกระทบกระทั่งกันนะครับก็จะเกิดความขัดแย้งซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีพยายามที่จะหลีกเลี่ยงอยู่แล้วครับ
ในฐานะเราเป็นโฆษกคนใหม่ เรามีการตั้งเป้าหมายไหมคะว่าเราอยากเดินในเรื่องของการสร้างงานแล้วก็ด้านประชาสัมพันธ์ของรัฐบาลในด้านใดมากที่สุดในขณะนี้อะ
ครับ ก็ตามพยายามทำเรื่องแรกเลยนะครับในเรื่องของเนื้อหานะครับเนื้อหาเนี่ยพยายามที่จะสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้าใจมากที่สุดนะครับโดยที่ว่าใช้ศัพท์ไม่ต้องเทคนิคมากนะครับบางครั้งเนี่ยเราเห็นว่าเอกสารที่ประชุมในคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็จะเป็นศัพท์ที่เรียกว่าทางการซะเยอะทีเดียวก็จะพยายามที่จะมาย่อยแล้วก็เอาประเด็นสำคัญสำคัญมาเพื่อที่จะจับไฮไลท์มากกว่านะครับส่วนในเรื่องของการนำเสนอก็เหมือนกันนะครับก็จะมีรูปแบบหลายๆรูปแบบนะครับอาจจะออกมาเป็นคลิปอาจจะออกมาเป็นการแถลงข่าวอาจจะออกมาในเรื่องของการที่จะ พูดคุยกันเหมือนเป็นวงเสวนาหรืออะไรต่างๆเพื่อให้มีการโต้ตอบกันด้วยไม่ใช่ว่าเป็นเป็นการสื่อสารแบบนั่งฟังอยู่ฝ่ายเดียวแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือในเรื่องของช่องทางการสื่อสารนะครับก็คงจะต้องมีหลายรูปแบบอย่างที่ท่านนายกได้พูดว่าตอนนี้เนี่ยทุกอย่างเราเข้าในเรื่องของ new normal ในเรื่องของการปรับตัวเพราะฉะนั้นสื่อก็อาจจะต้องดำเนินการ ทั้งในเรื่องของ on site นะฮะออนไลน์ on air ทั้งหมดนะครับทีวี หรือว่าวิทยุที่เราเรียกกันว่า on air แต่สมัยนี้เนี่ยคำว่าออนไลน์ก็สำคัญมากทีเดียวทุกคนใช้มือถือใช้แท็บเล็ต ดูสมาร์ทโฟนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้คงจะต้องพยายามที่จะให้ถึงกับทุกคนให้ได้มากที่สุดไม่ใช่แค่เพียงเฉพาะว่านั่งแถลงข่าวแล้วหวังอย่างเดียวว่าสื่อมวลชนจะนำไปเผยแพร่แบบเดียวเท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ